คุณผู้ชายรู้ไหมคะ ว่าถ้าอยากได้ผู้หญิงที่น่ารัก ต้องทำสิ่งไหนถึงจะทำให้เขาประทับใจ และได้ใจเขามาครอบครองเป็นของเรา ครูดัชชี่สำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดมาแล้วค่ะ การที่เราอยากจะได้ใจผู้หญิงมาครอบครองนะคะ รู้รู้ไหมรู้ไหมคะ คุณหนุ่มๆทั้งหลายที่อยากได้ใจผู้หญิงมาครอบครอง ได้อยากได้ใจสาวมาเป็นภรรยานะคะ คืออะไรคะ ต้องใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกับตัวเขานะคะ แล้วก็เติมเต็มความที่ผู้หญิงนะคะ จะเป็นประเภทที่ว่าอยากให้ผู้ชายดูแลเอาใจใส่ take care ในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะทานน้ำหรือจะทานข้าวนะคะ คอยดูแลเอาอกเอาใจเขาตลอดเวลา มันจะทำให้เป็นเหมือนว่าได้ใจสาวคนนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำแบบเสมอต้นเสมอปลาย แบบให้เกียรติเขานะคะ พูดจาดีๆนะคะคำที่น่ารักคำที่แบบชื่นชมเขาบ้างอะไรเขาบ้าง นี่แหละค่ะ มันจะทำให้เขาหลงรักคุณโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ